ดี วันนี้เราจะมาเล่น skin
ขั้นต่อไปเนี่ยการเข้าไป
minestonel-lll
ให้เป็นของเราเนี่ย
1 ถึง 3
ขั้นแรกเนี่ยใช้
ตอนนี้ผม
ปืนใหญ่
ใคร
ใช้อาวุธยิงระยะไกลใช้ความทางอากาศ
รับไป ตอนนี้เราจะเริ่มจาก milestone ตอนนี้ผมเวลตันแล้วนะฮะ
ปฏิบัติการ
ผมฟาร์มหลายเดือนมากก็จะได้มา
อากาศอย่างไรที่โฆษณาส่งออกนะครับ
โหย
มันก็ได้ผลแต่การที่จะต้องเข้าไป
เพิ่งจะได้มาอัดคลิปแล้วก็เพิ่งจะกลับมา
อาจจะต้องเข้าไป
ขอโทษที่หายไปนานนะเพราะว่าผม
ต้องค่อยๆปรับตัวระยะไปก็เจออุปสรรคเยอะเพราะฉะนั้นไม่ง่าย ไม่ง่ายแล้วก็ชะลอตัวแล้วนะครับ
ขี้เกียจ
แล้วก็ขณะนี้มันมีสงครามแบบผสม
นั่นแหละ แล้วก็
ใหม่ด้วย
ผมเป็น shedletsky
สงครามที่ใช้โดรน นะครับโดย โดรนที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโดรนกึ่งทหาร
mineston มา รอบนี้เป็น slasher
ที่ดัดแปลงมาจากพลเรือนแล้วเราเข้าใจนะครับเป็นโดรนกึ่งทหาร
skin killer cry ไป
ขนาดเล็กเฉพาะพื้นที่
step แรกเราก็ต้องปั่นไฟแล้ว
แต่ว่ามันมีโดรนทหาร ส่วนหนึ่งที่ต้องระวังนะครับซึ่งเป็นโดรนที่บินระดับสูงนะครับแล้วก็ลาดตระเวนตลอดแนวแล้วก็เชื่อกันว่า
อย่านะ
ทุกประเทศก็มีนะครับแล้วก็ทุกประเทศก็มีการสนับสนุนจากบางประเทศ
โอเค เฮ้ยอย่าแย่งตังอย่าแย่งตัง
ก็ต้องระวังเพราะว่าความเสี่ยง
โอเค
เพราะฉะนั้น
ได้ละ
เมื่อก่อนเมื่อปี 5154 เนี่ยไม่มีของพวกนี้ การเข้าพื้นที่ก็ง่ายแต่ตอนนี้พอเราขยับปุ๊บเขาก็ทราบ
ซึ่งผมอาจจะไม่ได้เปิดเสียงนะ เพราะว่าเสียงมันดัง
อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขายืนยันว่าอยากจะให้
มาก ผมก็เลยจะไม่ได้เปิดและคลิปนี้คุณก็จะได้ยินแต่เสียงน่ารำคาญของผมเอง
มีการเปิดเผย ครับขึ้นไป
อุ้ยอุ้ย
เตะมุมลูกนี้ครับโดย
อุ้ยนี่ไงว่าวไปหนึ่งที ไปหนีเลย
จากแถวๆเกาะกงครับเท่านั้นแหละ
ชิบแอบไม่เห็นกูหรอกมั้งไปละ
เมื่อวานนี้ก็เลยเกิดปฏิบัติการถล่มเกาะกง
เอาละ เอาละไงกูโดนแล้ว โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
คุณผู้ชมดูภาพนะอันนี้เป็นตอนกลางคืนช่วงประมาณกลางดึกชาวบ้านเกาะกงมีเสียงปืนเสียงปืนใหญ่รู้สึก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยผมเกี่ยวอะไรเนี่ยเอ้ย ผมเกี่ยวอะไรอะ
ไม่ปลอดภัย
ไล่คนอื่นเถอะขอร้อง
ชาวกัมพูชาในเกาะกงเลยอพยพออกจากพื้นที่ประกอบกับรัฐบาลกัมพูชาเองก็มีคำสั่งว่าพื้นที่
โอเค ขอบใจที่ไล่คนอื่น โอ้ยขอบใจมากแซบให้แล้วโอเคไปละ
ที่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่อันตราย
หาเครื่องปั่นไฟกัน
ในขณะเดียวกันช่วงเช้าเมื่อรู้ว่าปฏิบัติการครั้งนี้เกี่ยวข้องกับเรือรบ
อุ้ย จำได้ว่า Forsaken นะ อุ้ย
เรือประมงที่เกาะกงก็อยู่ต่อไม่ได้ขอดูภาพช่วงเช้าหน่อยค่ะเห็นบอกว่าก็หลายลำ
ไหนๆก็ จะวัดคริสต์มาสแล้ว Forsaken จะอัปเดตแล้ว แล้วว่ามันเหลืออีก 11
เข้าฝั่งกันก่อนเพราะไม่รู้ว่าในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นประกอบกับวันนี้มีคำสั่ง
แต่ว่า ฮะ มาม่า
เคอร์ฟิวในพื้นที่
คีคี
5 อำเภอเหมือนที่สระแก้วสัปดาห์ที่แล้วเพราะวันนี้นาวิกโยธินเขาบอกว่า
มาม่า เออนั่นแหละพิมพ์ไปซะ ขอไปฟาร์มก่อน
เมื่อไหร่ที่ขึ้นฝั่งเมื่อนั้นแหละภารกิจจะต้องสำเร็จ
เฮ้ย คีคี
ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่กันนะคะเพราะว่าวันนี้ทางฝั่งของเราเองเนี่ยก็โดนโจมตีบอบช้ำมากเหมือนกัน
มาม่าเออ โอ้ยกินไก่เลย
มีพลเรือนเนี่ยสละชีวิตไปแล้ว1รายความที่ร้อนๆกันแป๊บนึงกลับมาตรงนี้แจกทองกันก่อนคุณผู้ชมฮะ
ตุ้มตีเข้าไปโอ้โห แสบวันนี้ทีเดียว
มาดูอมรินทร์ทีวีเหลือ
คีคีมาม่า
2 สัปดาห์เองมั้งเนี่ย
อะไรอ่ะ
ใช่ไหมอีก2สัปดาห์จะสิ้นเดือนค่ะอมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปีนะคะของรางวัลรวมมูลค่ากว่า
อุ๊ย รีโพส
1.6 ล้านบาท
อุ้ยรับดับเย็นชุบ
เราผ่านกันมาครึ่งทางแล้วใครที่ยังไม่ได้สแกน
อุ้ยแบตเหลือ20โอ้
ได้เลยทาง QR code ข้างจอ
ถ้าตอนนี้ไม่มีใครไล่ก็ เต้นเลย จึบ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 
ของรางวัลมูลค่า
นี่เต้นเลยไป
ล้านบาทนะฮะแจกทุกวันค่ะทองคำมูลค่ารางวัลละ 10,000 บาทแจกทุกสัปดาห์นะคะจนกว่าประหยัดไฟฟ้า JCTV รุ่นใหม่ครับ
มาดูช่องนี้นั้นไม่ได้เห็นความฟันไม่หรอกเจอแต่ความว่าวนะ ฮะ ถ้าอยากดูคลิปนี้ก็ต้องเป็นคนที่ตีว่าวเหมือนกับผมนะถึงจะได้ดู
4คันมูลค่าคันละ 13,900 บาทและแจกใหญ่ส่งท้ายแคมเปญใครจะเป็นเจ้าของ
ผมก็พูดไปกันแหละ อยากมาดูก็อยากมาดูเหอะ
HTV Ultimate 1คัน
ผมอัดคลิปไปเฉย
นี่รวมมูลค่าของรางวัลกว่า 1.6 ล้านบาทนะครับร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี
เราต้องไปช่วยอุ้ย ร้อยว่ะ
31 ธันวาคม
คีคีมามาเฮ้ยเราต้องช่วย ฟุชุบเอา นึกว่าวิ่งมาทางนี้สิ ช่างมัน เฮ้ยทำไม shedletsky mineston 3กูจูเอ้ย3อะไรวะ4ดิ อุ้ยไม่โดน damage เลยจูโหดมาก milestone 4คลิปหน้าแล้วกัน แม่งเดี๋ยวแม่งนานคลิป แม่ง3 นาทีแล้วยังไม่จบเลยเนี่ย แล้วผมก็ยิ่งเป็นคนขี้เกียจตัดด้วยสิ อุ้ยชุบนี่ไงเกือบ ขอสักเปี้ยหน่อย อยากได้ตังค์ ขอบใจให้ตังค์ เป็นอะไรนั่นน่ะทำไมถึงขี้ งัว งัว งัวโอ้ยเหี้ย โอ้ยกินกินกินโอ้ยเหี้ย คีคีมามา ฟุจุบ yes รอดแล้วได้ตังค์40 บาทฟรีด้วย เอาละ ต่อไป ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดได้โอเคคนละเรื่อง ตอนนี้เป็น shedletsky mineston 2จอนดู skin อะไรเอ่ยอ่านไม่ออก skin ไม่ต้องอ่านหรอก ที่รู้ๆขอให้มันเป็นจอนดูอะแค่นั้นแหละ ชึบชึบชึบดีไงติดเลย นี่นะไม่ต้องสนใจหน้าผมนะอย่าไปสนใจเสื้อ เสื้อมันไม่มีอะไร เสื้อไม่มีอะไรติดไม่รู้ ไปเดินตกจากเสื้อมันติดลายอะไรไม่รู้อ่ะอย่าดูนะ อย่าไปหาดูเสื้อผมนะ โฟกัสหน้าสิ
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ
อ้าย เด็กปีอีกแล้ว สงสัยไม่ได้เล่นอีกแล้ว ไม่ได้เล่นอีกแล้ว โอเคตัดไปตอนที่ผมได้เล่นเลยละกันไป เอาละทุกคนเราตัดเข้าเกมเลยละกัน เพราะว่าผมขี้เกียจตัดเข้าไปตอนผมยืนอยู่หน้าล็อบบี้ โอเคมา อุ้ย เอ้ย เมื่อกี้เน็ตผมปิงนะอย่าไปสนใจเลย ตอนนี้ จอห์นโด เฮ้ย อุ้ย ชื่อเป็นไง อุ้ย บ็อกซี่โคล่า เฮ้ย สด เอาแล้ว เอาแล้ว เฮือ ดูรอ อุ้ย อุ้ย สแลชเชอร์ อยากเล่นเกตวะ ไม่เป็นไร อีไหนอยากเล่นเทเลสกี้แล้วก็ต้องเล่นให้มันสุด เอาแล้วเม็ดคิดตกอยู่นี่ ไปเติมเลือด อุ้ย ชึบเป็นไงหลบดิจิตอล โอ้โหหลบแบบดิจิตอล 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 โอ้โหดิจิตอล โอ้โหดิจิตอล โอ้โห หลบเก่งกันที่ว่าเซิร์ฟนี้ ไหวไหมวะเนี่ย
เอาผมมาถาม
อันนี้นะครับผมมีฝาแฝดนะแต่ว่าคนนี้เป็นฝาแฝดสีเขียวนะ นี่ผมหล่อกว่านะ กูไม่สนใจเขียวเลยอย่าผมมีฝาแฝดนะเสื้อเขาเป็นสีเขียวเข้าใจนะเข้าใจไหม ไปจะคบดูก่อนนะไม่จริงผมแต่งเรื่อง ให้มันน่าสนุกขึ้นเฉย และสงสัยว่าทำไมผมชอบ เปลี่ยนตัวนะ ไม่หรอกผมไม่ได้ชอบเปลี่ยน ผมชอบใช้ skin แบบว่าค้างเอาไว้แบบว่า 1 เดือนแล้วค่อยเปลี่ยนนะ ผมไม่ใช่แบบว่า เปลี่ยนทุกๆรอบนะ โอ้ยเอาไปซะ ขี้เกียจแหละเดี๋ยวบ็อกซี่โคล่าดีกว่า สเลอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมต้องเป็นผมโอ้ยโอ้ยจะปวดไปแล้ว นี่ไงนี่ไง อุ้ยมันแค้นผมมันแค้นผมมันแค้นผม ไม่ละ อุ้ยโซนาบุชิ อุ้ย อุ้ย ชิคี บาบา ชิคีอุ้ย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  ชุบนี่ไงนี่ไงหลบดิจิตอลชุบนี่ไงนี่ไงชุบนี่ไง โอ้ใช้โชว์ด้วยใช้โชว์ด้วย เฮ้ยเห็นไหม killer ซึมแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย สุดโหดว่ะ อุ้ย คิคีบาบา เอาแล้วเอาแล้ว slasher แค้นแล้ว slasher แค้นแล้ว อุ้ยชุบนี่ไง ชุบนี่ไงจุบเลยอุ้ย อุ้ยเกือบเกือบเกือบ อุ้ยชุบ โอ้โห ตืดตืดตืดอุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่ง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  เอลเลียดอยู่นี่ทำไมไม่หิวอ่ะ เฮ้ยเอลเลียด โอ้ย
คุณผู้ชมคะนี่เป็น
อุ้ยตัวอะไรดิโอ้โหตัวอะไรตัวอะไรดิตัวอะไรดิ
อยู่ที่
โอ้โหตกใจหมดตัวอะไรวิ่งหลังวะ
แจ้งให้ทราบแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่
ก็อยู่ตัวอะไรมันขึ้น hitbox ด้วย
เพื่อที่จะเก็บกู้
กินไก่เลย
ร่างของคุณลุงดอนนะคะเป็นชาวบ้านซึ่งถูกสะเก็ดระเบิดที่บริเวณดังกล่าวในขณะเดียวกันความวุ่นวายเมื่อสักครู่นี้ก็คือบ้านของชาวบ้าน
อุ้ย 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 ถีบเลย
ไฟไหม้ทั้งหลังเจ้าของบ้านหลังเนี้ยหลังที่ไฟไหม้เนี่ยไม่อยู่แต่ว่าคุณลุงดอนเห็นบอกว่ากำลังจะวิ่งออกจากบ้านของตัวเองเข้าบังเกอร์
อุ้ย ไม่มี โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 
แล้วก็ถูกสะเก็ดระเบิด
เจ็บเจ็บโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กล้องวงจรปิดบ้านหลัง
โอ้ยหิวหิวหิว
ข้างๆค่ะตรงนี้เอาไว้ได้ตอนที่ BM21 ลงตรงนี้เนี่ยจะไม่เห็นแต่จะเห็นว่าควันน่ะมันคลุ้งเลยแล้วก็จะเห็น
โอ้ยเจ็บมาก
BM21 คุณผู้ชมดูนะคะกระเด็นมา
ตีเต้นเลย
ใกล้ๆก็คือบ้านหลังนี้ทำให้มันมีซากความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่คือวินาทีเดียวกัน 11:49 นาทีค่ะ
ตืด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  โอเค เอาออกเลย เอาละต่อ milestone 3เลยไปเร็วๆเลย milestone 4คลิปหน้า รอเลย แล้วก็คลิปนี้ไม่ตัดเหมือนเดิมโอเคจบ
คุณผู้ชมคือดูความแรงนะฮะและนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะ ว่า
ส่วนคลิปเล่น Survivor ทุกตัว
บ้านเรือนพี่น้อง
ผมไม่รู้ว่าทุกคนยังค้างคากับเกมหรือเปล่าเพราะว่าผม reset ตัวแล้วก็จบคลิปเลย
ก็ยิงรอบนี้ธันวาคมปะทะ
ถ้าค้างคาก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแก้มาเล่นให้อีกรอบ
ทีวีของเราลงพื้นที่ไปกับชุดชรบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ บ้านของคุณลุงดอนผู้เสียชีวิต เห็นว่าจะมีร่องรอยของหลุมจรวด
ชิตเป็นอีกแล้ว
BM21 นะครับคุณผู้ชม
เปลี่ยนสกิโอ้โหมา
มันตกจากถนนคอนกรีตแล้วมันก็ระเบิด
นัน นโนลิ
สะเก็ดเลยถูกคุณลุงดอน
โอเคโอเค
ลองดูคุณเต้ยสมเกียรติพาไปดูพื้นที่จริงๆครับ
อุ้ย สังเกตยังเครื่องจริงเครื่องปลอมนะพี่ชาย
คุณผู้ชมครับผมอยู่ในพื้นที่ของที่กระสุน BM21 ตกมาในพื้นที่นะครับจุดนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วนะครับเพราะว่าเสียงปืนเนี่ยได้ทิ้งช่วงไปหลายชั่วโมงแล้วจุดนี้เป็นจุดที่นายดอนนะครับผู้เสียชีวิตถูกสะเก็ดระเบิดเสียชีวิตนะครับจะสังเกตง่ายๆนะครับจะอยู่ตรงบริเวณภายในหลังบ้านของแกนะครับจะมีบังเกอร์แบบนี้ครับที่แกใช้อาศัยหลบภัยในช่วงนี้นะครับ
ตัวอะไรนะ อุ้ยเอ้ยเน็ตปิง เน็ตปิงหรือกูปิง กูปิงโอเค โอ้ย ไปละ หนีละ ไม่อยู่แล้วเน็ตปิง คิคิมามา
แกจะอาศัยนอนอยู่ตรงนี้และในช่วงที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นช่วงที่ตัวของผู้ตายนะครับได้ไป
เออเครื่องแหลก โอเค อุ้ยตัวอะไรนี่
ถ่ายนะครับแล้วก็
ตัวจริงตัวปลอมนี่
จังหวะนั้นเองมี BM21 ตกมาใกล้ๆพื้นที่บริเวณนี้ทำให้ตัวคุณลุงดอนเนี่ยถูกสะเก็ดระเบิดแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณจุดนี้นะครับก่อนที่ชุดชรบแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยมาสังเกตเห็นนะครับแล้วก็
ตัวจริงตัวปลอมนี่ โอ้โดนชนไปแล้วรอบนึง ไม่เป็นไร ยังไม่ขนาด เอาละเอาละถึงเวลาช่วยเพื่อนแหละ
ได้ประสานกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็นำร่างแกออกจากพื้นที่แน่นอนนะครับจุดนี้จะสังเกตได้ว่านะครับแม้ว่า ตัวของผู้ตายเองจะมีบังเกอร์ก็ตามนะครับแต่ก็จะไม่ปลอดภัยเสมอไปในเมื่อพิกัดของทาง ของกัมพูชานะครับยิงเข้ามาเนี่ยไม่ได้สนใจว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ทหารตรงไหนเป็นพื้นที่พลเรือนทำให้คุณลุงดอนเนี่ยเสียชีวิต
ปับ เอาไหนตัวจริงตัวปลอมนี่ โอเคนี่ตัวปลอมอันนี้ตัวปลอม อันนี้ก็จุกเล่นกับตัวปลอมโอเค
ในบริเวณบ้านแกครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
และจากกรณีการเสียชีวิตของคุณลุงดอนค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
จุกนี่หิวเลย ไม่หิวหรอก
มีเอกสารออกมาประกาศนะคะเรื่องของการอพยพเพราะฉะนั้นวันนี้ชายแดนเนี่ยตกเป็นเป้าของการโจมตี
เฮ้ยเอาแล้ว ขาโหดแล้วทีนี้ไปแล้ว
ของทางฝั่งกัมพูชาล็อกเป้าโจมตีชุมชนวันนี้ในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยตำบลตุงตำบลชำตำบลภูผาหมอกตำบลตุมมะลูและตำบลเนินสำราญจึงมีคำสั่งให้ประชาชนนั้นอพยพ100%
โอ้โหเข้ากระบาลเมื่อกี้ กินไก่ก่อน
รอบนี้คืออพยพจริงๆห้ามออกจากพื้นที่และห้ามกลับเข้าบ้าน
แล้วก็ผมอาจจะไม่อธิบาย skill เพื่อนอย่าลองมา
ต่อให้บ้านจะมีบังเกอร์หรืออะไรก็สุดแล้วแต่ตรงนี้ให้ออกนอกพื้นที่ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพ
ตับ นี่ไงฟันไป
ใครกลับเข้าบ้านอันนี้เดี๋ยวจะมีโทษตามกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เข้าใจว่าในพื้นที่เองทั้งผู้สื่อข่าวก็ต้องถูกออกไปด้านนอกเหมือนกันชาวบ้านเองก็ต้องอพยพไปอยู่ตามพื้นที่ศูนย์อพยพหลบภัยต่างๆด้วยสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้เป็นยังไงติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราน้องอ้อภัยจิตพานนท์นะคะรายงานสดเข้ามาจาก
งี้หิวเลย โอ้โห เลือดเสียไปเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ เสียไปประมาณ 15 หน่วย อยู่นู่น โอเค อันนั้นพิซซ่า
จังหวัดศรีสะเกษเชิญเลยค่ะ
is so fake มาก ตับ
ค่ะคุณผู้ชมคะสถานการณ์ที่จังหวัดศรีสะเกษเรียกได้ว่ายังคงต้องจับตาค่ะเพราะว่าวันนี้เกิดเหตุหลายอย่างเลยในพื้นที่นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่มีการเปิดปะทะกันอย่างดุเดือดจนกระทั่งถึงช่วงเที่ยงที่มี BM21 ยิงมาตกในบ้านเรือนของประชาชน
รู้พิซซ่าจริงว่ะ โอเคพิซซ่าปลอมสุกแล้ว แทงก่อนแทงก่อน นี่เราต้องช่วยเอลเลียนะ ดูก่อน นูบ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลังจากนั้นเองก็มีคำสั่งอพยพประชาชนที่เหลืออยู่ในพื้นที่ออกมาจากด้านในทั้งหมดซึ่งรวมถึงผู้สื่อข่าวเองตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ค่อนข้างห่างไกล
นูบ โยนไป โอ้ กูโดน คิคีมามา คิคีมามา เอาเร็ว เอาเร็ว ยา หาย อยู่นู่น กูแดกเลย คิคีมามา เอ้ย ไม่นะ ทุกคน ปันไซ จบคลิป ไปแล้ว